ดูกันวันนี้ก็นั่ง หลับกันบ้างดูกันบ้างอะไรก็
เฮ้ยไม่หลับครับ
แต่ดีครับมีสาระแล้วก็มีความสนุกเจือปนอยู่ในนั้นครบถ้วนนะครับ แล้วก็เป็นแสดงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วด้วย ประกอบกับ ผู้กำกับทั้งสี่ท่าน ซึ่งได้มาสร้างภาพยนตร์ก็สนุกไปคนละแบบนะครับ ดูแล้วก็ธรรมดาง่วงนอนนะวันนี้ไม่ได้หลับเลยครับเคลิ้มๆนิดๆหน่อยๆแต่หันไปทางกันนภัสใส่แว่นไม่รู้หลับหรือเปล่า
เหมือนกันเลยพ่อพ่อผมนี่ปกตินี่ <laughs> ไม่หลับไม่หลับไม่หลับปกติพ่อผมก็ดูหนังแล้วก็ชอบหลับแต่วันนี้คือสี่เรื่องไม่หลับเลยชอบเรื่องไหนสุด
คือจริงๆต้องบอกว่าชอบทั้งสี่เรื่องเลยนะครับเพราะว่า คือแต่ละเรื่องก็จะมีมุม มีสิ่งที่จุดเด่นของแต่ละเรื่องนะครับก็ คงต้องบอกว่าชอบทั้งสี่เรื่องเลยนะครับ
ที่สุดที่สุด
มีที่สุด <laughs> ที่สุดใช่ไหมครับ ที่สุด น่าจะเป็นเรื่อง อมยิ้มนะฮะเพราะว่าดูแล้ว
เฮ้ยวัยรุ่นนะเนี่ย
<laughs> ครับก็รู้สึกดูแล้วก็เราก็ได้ยิ้มตามไปด้วยนะครับ คือบางทีการยิ้มบางทีอาจจะไม่ต้องยิ้มให้ทุกคนเห็นแต่มันข้างในยิ้มเนี่ยมันแบบสุขที่สุดแล้วครับ
นี่ดูจริงดูจริง
<laughs>
พ่อมีที่สุดไหมที่สุดให้รู้ว่าดูจริงๆอ่ะ
เออ เออ เนี่ยพ่อผมดูจริง
เออ
เมื่อกี้เนี้ยผม
นี่เล่าเรื่องได้
ที่สุดผมก็
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อย
ที่เห็นธรรมดาก็มีเป๊ปซี่ครับ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ก็ดีที่สุดนะฮะ ไม่ใช่ดูนะครับก็ดูถ้าชอบจริงๆก็รุ่นเก่าๆก็ดู
เออ
รุ่นเรื่อง ในเรื่องแรก
เรื่องแรก
อ๋อเรื่องแรก
เขาชอบดูว่าคนร้องเพลงเก่งขนาดนั้น
โดนลูกทิ้งบ่อยใช่ไหมฮะโดนลูกทิ้งบ่อย
ให้ร้องเพลงนิดเดียวก็เป็นลมไปแล้วแล้วมันจะไปฝึกตอนไหนวะเนี่ยมันจะไปร้องเพราะได้ขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ก็ดูก็สนุกสนุกกันนะฮะไม่ได้ไปคิดว่าอะไร จริงๆแล้วก็ส่วนประกอบก็ ดีทุกเพลงครับดูทุกเรื่องแหละครับนำไปใช้ประกอบกับในชีวิตได้ก็ทุกเรื่องไปก็มีจุดดีแต่ที่เรื่องแรกๆก็น่าจะตลกตลกแปลกๆดีอมยิ้มก็ใช้ได้ นะครับที่คุณพ่อว่า
ครับ
มันเกิดมาไม่ยิ้มก็คล้ายๆกันนภัสเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม
ผมอยู่เฉยผมว่าพ่อก็มา
มันอมยิ้มมันอมยิ้มไงไม่รู้อะ
อมยิ้ม
เนี่ยครับผมสาระนิดเดียวครับผมสองคนพ่อลูกคล้ายๆกันครับ
เอาเป็นแฟนชอบเรื่องไหนบ้างครับ
นะฮะ อ๋อ
ใช่ไหมเด็กๆเนาะ หรือว่าแฟนคลับผมจะชอบเรื่องแรกเพราะว่าอายุจะเยอะเหมือนกันนะครับแฟนคลับ
มีใครชอบ
ใช่ไหม
ใครชอบอมยิ้มบ้างอ่ะ
อ่า
เออ โอเค
ชอบแง่คิดช่วงท้ายๆเนาะที่เขาแบบว่า
ใช่
โลกไม่ได้หมุน
สรุปเรื่องอะฮะน่ารัก
เขาบอกว่านี้เขาบอกว่าคุณน่ะรู้ตัวว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่แต่คุณไม่รู้หรอกว่าอีกคนหนึ่งเขาคิดอะไรและทำอะไรอยู่
ใช่ ดี
ใช่
ใช่
ครับผม
ใช่เหมือนที่
เพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
ก็มองโลกดีๆกันนะฮะครับผมผมได้ข้อคิดตรงนี้
ครับ
พี่อะ ได้
พี่อะไร
ได้อะไรจากเรื่องไหนบ้างได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องไหนบ้าง
ก็ได้ทุก
ฮะ
ก็ได้ทุกเรื่องนะครับได้ทุกเรื่อง ก็เหมือนกันแหละก็แบบ อืม
นี่พี่เหมือนยังง่วงอยู่อ่ะเหมือนยังง่วงอยู่อ่ะ
<laughs> พี่จำได้หมดนะเมื่อกี้ตั้มพูดตั้มก็เออก็ดูมาก็จำได้เหมือนกันก็
ครับ ครับ
ชอบทุกเรื่องแหละนะครับผมเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะก็เป็นความฝันสูงสุดที่ไม่ใช่จะเกิดขึ้นแค่คนวัยทำงานหรือว่าคนที่แบบว่า รับราชการอย่างเดียวแต่ว่าวัยเด็กก็สามารถมีความฝันสูงสุดได้เหมือนกันอย่างเช่นแบบน้องที่เขา
ใช่
อยากเชิญธงชาติเนาะนะครับก็
ไม่ถามจริงๆแล้วรู้ไหมว่าความฝันอันสูงสุดของเด็กคนนั้นคืออะไร
พ่อ ได้ไรพ่อภูมิใจ
อ่า
เคยหรือยังเคยทำให้พ่อภูมิใจบ้างหรือยังชีวิตนี้
อันนี้ก็ไม่กล้ายื่นไมค์ให้พ่อด้วยกลัวพ่อจะตอบมาทางที่แบบว่า หรือจะเสียกันไปใหญ่
ครับ
ครับผม
อ่ะ ประกาศรางวัล
อุ๊ย
อ๋อมี
ใช่
กิจกรรมนะครับกิจกรรมหน้าโรงภาพยนตร์นะครับที่มาร่วมสนุกกันคือถ่ายรูปลงอินสตาแกรมนะครับกับแฮชแท็กคีตาราชนิพนธ์ตอน
รางวัล
ใช่ใช่
นี้เรามี 5 ID นะครับ เดี๋ยวให้พี่กันช่วยประกาศดีกว่า
คือ รางวัลที่จะได้มาทำอะไรฮะ
ถ่ายรูป ได้เสื้อ
ได้เสื้อนะครับได้เสื้อ รางวัลแรกครับผม IG นะฮะ Jenny underscore CAC ครับผม คนที่สองครับ IG นะฮะ ตาลธันนิกาครับผม TARNNIKAR ครับผม มีไหมฮะ ด้านหน้าได้เลยนะครับผู้โชคดีครับผมเชิญด้านหน้าฮะ คนที่สามนะครับผม พี่เปิ้ลค่ะนะครับ
<laughs>
นะฮะ
ว้าว
คนนี้ไม่น่าได้นะจริงๆคนนี้ไม่น่าได้
เออ
คนต่อไปครับ IG ฮะ หมู underscore จุ๋มครับผม จุ๋มหรือจ้ำไม่รู้ฮะ
จุ่มน่าจะ
จุ๋ม
จุ๋
จุ่ม
จุ๋ม
มจุ๋ม
มากกว่าพี่ถ้าจำนี่แบบไม่น่าจะใช่เออ
จุ๋ม JUM ไงอ่ะ
ครับ
คนสุดท้ายครับผม1ครับ underscore คดชา
อ๋อ
1คชาก็ได้อ่ะ KODCHA คชาตรงไหนเนี่ย
โอเคครบครับ
เชิญด้านหน้านะครับผู้โชคดีทั้ง5ท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลับไหมฮะไม่หลับนะ ชอบเรื่องไหน
ดาวเรื่องสุดท้ายอะค่ะ
เรื่องสุดท้ายเนาะ
ชอบเด็กสองคนน่ารักดี
เล่นธรรมชาติมากนะครับผม ชอบเรื่องไหนครับ
ชอบทั้งสี่เรื่องเลยอะค่ะ
ชอบสี่เรื่องนะครับ คุณคนสวยไม่ทราบว่าชอบเรื่องไหนครับผม แต่งตัวมาดูหนังหรือว่าแต่งตัวมางานกาล่าครับ อ๋อเป็นงานเลี้ยงมาครับผม
ชอบสืบอะค่ะ มันให้ความรู้สึกว่า คนเรามันทำที่สุดแล้วพอถึงมันไม่ได้อะ แล้วมัน
นะฮะ
ครับ
ชอบเรื่องสื่อ
เอาถามฝั่งนี้บ้าง
ครับ
ชอบเรื่องอะไรครับ
เรื่องสายฝนค่ะ ประทับใจของคุณสืบนาคะเสถียรนะคะ เหมือนกับว่าทุ่มเท ให้กับแบบป่าไม้เมืองไทย
อืม
ทำให้เราแบบได้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ทุกวันนี้
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทำประโยชน์
อันนี้เรียกว่าได้อะไรจากเรื่องไปด้วย
ใช่
เออ
นะครับ
ครบหรือยังครับไอ้ยังอีกคนนึง
อ่ะ มอบรางวัล พี่เปิ้ลค่ะชอบเรื่องไหนครับพี่เปิ้ลครับ
ชอบทุกเรื่องนะคะ แต่ละเรื่องก็ให้แง่คิดดีๆนะคะ อย่างเรื่องแรกเนี่ยก็จะเห็น
ยาวแล้ว
เออฟังหน่อยฟังหน่อยผมก็อยากรู้
พอละเรื่องสุดท้ายคนที่เป็นตัวโกงหน้าคล้ายๆใครไม่ทราบ
ตัวโกง อ๋อ
มันตั้มเหรอ
ไม่น่าใช่อ่ะ
เอาพูดต่อไปดิ เอามอบรางวัลดีกว่ามา
ครับผม
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
น่าจะไซส์ไม่ได้สักสองตัวนะ
คุณพ่อ
จะได้ มอบเลยครับ มอบเลย
โอ้ย เดี๋ยวนิดนึง
ครับ
เรื่องแรก
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปรวมนิดนึงครับ
เบี่ยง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 ตัวเข้าหากันนะครับโอเค
เบี่ยงตัวนิดนึงนะฮะ
อ่า
เรายืนฝั่งนี้ไหมพ่อมานี่ฝั่ง
ตั้ม โอเคคุณพ่อรบกวนมาด้านนี้กับเรา
พ่อมา ฝั่งนี้กัน
โอเคแล้วผู้โชคดีอยู่ตรงกลางเลยจ้ะ
จะ
ที่
ได้ขนาด
พ่อผมผู้โชคดีไปแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้แล้ว
อ่ะ ทุกคนรบกวนโชว์เสื้อนิดนึงที่ได้รับ
โอเค
รบกวนโชว์เสื้อนิดนึงนะครับ
อ่า
โอเค
ครับผม
รบกวนโชว์เสื้อด้วย
โชว์เสื้อเลยฮะ เปลี่ยนเลยก็ได้นะเปลี่ยนเลยก็ได้
ยากไป มาโอเค ครับผมหนึ่งสองสาม อีกภาพนะครับ ครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ใช่เดี๋ยวนั่งตรง
เดี๋ยวเรานะครับจะมาถ่ายรูปรวม